พามาชมสวนครับ ตรงนี้เป็นอินทผลัม3ไร่นะครับ เป็นอินทผลัมเพาะเมล็ด ที่เห็นนี่คือทยอยตายไปแล้ว เนื่องจากด้วง และหนอนลง ช่วงแรกก็ดีอยู่ครับ ช่วง พอเราขาดการดูแลพวกนี้ด้วงครับ เผลอแป๊บเดียว กรนเลยครับ ก็โครงการต่อไปคือจะปลูกพืชแซมมา ตัวไหนที่รอดก็รอด ตัวไหนที่ตายก็แซมเป็นอย่างอื่นครับ เป็น จะแซมทุเรียน ตัวนี้ก็เตรียมปลูกฟักทองครับ ตามร่อง
โดนกินแน่
เมื่อก่อนโซนนู่นข้างหน้านู่นจะมี คอกแพะ คอกวัว คอกไก่ครับ แล้วก็จะเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย แล้วตอนนี้เราจะฟื้นมันขึ้นมาใหม่นะครับ เราทิ้งมันไปสักพักหนึ่งแล้ว สักพักใหญ่ๆเลย ความเขียวขจีกลับมาคืนแล้วครับ แต่ก่อนเข้าสวนตัวเองมาเหมือนได้ ไปเที่ยวสวนสัตว์ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับ พองานเริ่มเยอะ ทุกอย่างก็เริ่มขาดการดูแลครับ เพราะมันเยอะเกินไป มันดูแลไม่ถึง
เหมือนบ้านที่ชอบอยู่บ้าน
ตรงนี้เป็นคอกแพะครับ เดี๋ยวจะเอาเข้ามาใหม่
แต่โอ้โหสีแดงอ่ะ
เหลือไก่อยู่ไม่กี่ตัวครับ ตัวนี้เป็นไก่งวง หมากินไปแล้วตัวหนึ่ง
ไม่ใช่นั่นอีกหนึ่งตัวสอง
ครับตรงนี้จะเป็นสวนมะนาวของเรา สวนมะนาว มะนาวโห
สงสัยมีอีก
แล้วก็สวนมะม่วงครับ มะม่วง3ไร่เลย แต่ก่อนมะนาวก็เต็มพื้นที่เลยครับ พอดีผมมาทำคอกแพะ แพะมันจัดการเรียบเลย มันปอกเปลือกกินเลยนะครับ ตรงนี้
ว่ายังไม่เจอ
เดี๋ยวจะไปเก็บมะนาวกันครับ ทานคาปาก
สุดยอดมันพุ่นเลย <laughs> รีวิวอย่างจังซั่น